มีเส้นทางลับที่ไม่ปรากฏบนแผนที่ เส้นทางของพรานผู้กล้า ข้ามฝั่งแม่น้ำโขงจากประเทศไทย สู่ผืนป่าเมืองสุขุมา ฝั่งประเทศลาว เพื่อไล่ล่า หรือเพื่อถูกไล่ล่า โดยสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ นี่คือเรื่องจริงผสมตำนานจากผู้รอดชีวิตเพียงไม่กี่คน บันทึกการเดินทางสุดท้าย ที่ไม่มีใครกล้าก้าวไปซ้ำรอย สายลมหนาวพัดโชยมาเฉียดใบหน้า อันแข็งกระด้างของชายวัยกลางคน เขาคือพรานเดช พรานป่าจากอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี ผู้มีชื่อเสียงเรื่องความแม่นปืน แล้วก็กล้าลุยไม่กลัวตาย แต่คืนนี้ไม่ใช่แค่การล่า เพื่อหาสัตว์ธรรมดาเท่านั้น เขากำลังจะข้ามแดนลึก เข้าไปในป่าเมืองลาว เมืองสุขุมา เมืองที่คนในถิ่นนั้น พูดกันเบาๆถึงเรื่องลี้ลับไผเขาเว้ากันว่าเมืองสุขุมา มันบ่แม่นป่าธรรมดา มันมีภูตผี มีของเฮี้ยน เสียงของพรานเสริม เพื่อนเก่าของพรานเดชกระซิบ ก่อนที่จะแยกทางกัน แต่พรานเดชไม่ได้ใส่ใจเรื่องผีสาง เขาเชื่อในลูกปืนมากกว่า วิทยุสื่อสารถูกปิดสนิท ไม่มีใครรู้ว่าเขาข้ามเขตแดนไปแล้ว เมืองสุขุมา เป็นเมืองเล็กๆ ตั้งอยู่ติดชายแดนของประเทศไทย ด้านอำเภอบุณฑริก มีบ้านเรือนไม้ไผ่หลังคามุงจาก แทรกอยู่ตามไหล่เขาและก็แนวป่า ความเงียบสงบแฝงด้วยอากาศที่แปลกประหลาด เหมือนบางสิ่งกำลังหลับไหลอยู่ในใต้พื้นดิน ชาวบ้านที่นี่มีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ตื่นตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อใส่บาตรพระ ออกนา ตัดฟืน หาปลา พวกเขาใช้ชีวิตตามจังหวะของธรรมชาติ และก็จังหวะของบางสิ่ง ที่พวกเขาไม่กล้าเอ่ยชื่อ เจ้าโทน ชายวัย40 ปี หนวดเครารุงรัง แต่ใบหน้าของเขานิ่งสงบ เขาคือพรานพื้นเมืองของสุขุมา มีฝีมือไม่แพ้ใครในป่า และเป็นส่วนหนึ่งในไม่กี่คน ที่ยังกล้าเข้าไปในป่าดงมืด พื้นที่ต้องห้ามของหมู่บ้าน ทุกครั้งที่เขาจะเข้าป่า เจ้าโทนจะต้องจุดธูปไหว้ศาลผีป่า ใต้ต้นยางใหญ่หน้าเฮือน ข้างศาลมีกระดูกสัตว์เก่าๆ และตุ๊กตาดินเผาแตกร้าว วางเรียงกันอยู่ ขอให้ผีป่าเปิดทาง ข้าบ่ได้มาเบียดเบียน แต่มาเพื่อล่าเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียของข้าเท่านั้น เสียงสวดกระซิบเบาๆ แล้วเจ้าโทนก็ลับล่างหายเข้าแนวไผ่หนาทึบ พร้อมกับปืนยาวและก็มีดพระ อีกฝากของหมู่บ้าน นางคำล่า หญิงชราผู้เป็นหมอผี และผู้เฝ้าคำสาปของป่า เธอกำลังนั่งสานตะกร้าหวาย แต่สายตาของเธอกลับจับจ้อง ไปยังทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เธอรู้ดี ว่าใครบางคนจากแดนไทย กำลังย่างเท้าเข้ามา พรานเดช เจ้าบ่ควรย่างเข้าดงมืด ในเวลานี้ เธอกระซิบชื่อ ที่ได้ยินจากสายลม ค่ำคืนนั้นพระจันทร์เต็มดวง แต่ลมกลับนิ่งสนิท ชาวบ้านรีบปิดบ้านเรือนเงียบ เด็กเล็กถูกรวบเข้าห้องกลางบ้าน คนเฒ่าคนแก่ไม่หลับ เพราะพวกเขารู้ คืนนี้ผีดิบจะตื่น ท้องฟ้ายังไม่สางดีนัก พรานเดชเดินฝ่าหมอก ที่ปกคลุมพื้นป่า ดังกับม่านผืนหนา รอยเท้าสัตว์ใหญ่แล้วก็คราบเลือดจางๆ ลากยาวเป็นทางไปตามแนวเนินเขา เขาย่อตัวลง ใช้ปลายนิ้วแตะคราบเลือด สีแดงคล้ำ แห้งแล้วไม่ถึงชั่วโมง น่าจะเป็นเก้ง หรือว่ากวาง แต่เลือดเยอะเกินไป เขาพึมพำ ใจเขาเริ่มไม่แน่ใจ เพราะว่ากลิ่นเลือดนี้ มันแสบจมูกเกินกว่าที่จะเป็นของสัตว์ทั่วไป มันเหมือนกลิ่นเนื้อเน่า เสียดแทงเข้าหัว ทันใดนั้นเอง พรานเดชก็สะดุ้ง เมื่อพบเศษผ้าขาดวิ่นติดอยู่กับกิ่งไม้ ผ้าฝ้ายทอมือ ลายพื้นเมืองแบบชาวลาว และมีรอยเลือดเปื้อนอยู่เต็มแถบ เสียงกิ่งไม้ดังขึ้นเบาๆข้างหลัง รวดเร็วเกินกว่าที่จะเป็นสัตว์ป่า เสียงหอบหายใจตามมา เหมือนมีอะไรบางอย่างวิ่งวนเป็นวงกลม อยู่รอบตัวเขา พรานเดชตั้งท่าขึ้นปืน สองขาสัมผัสพื้นอย่างแน่นหนา หายใจช้าๆ เขาค่อยๆถอยหลังเข้าแนวไม้ไผ่หนาทึบ แต่แล้ว บางสิ่งก็พุ่งเข้าใส่ พรานเดชลั่นไกทันที เสียงปืนดังกึกก้องไปทั่วแนวป่า แต่เงานั้นไวกว่า มันหายแวบเข้าแนวไม้ไป เหลือเพียงเสียงหัวเราะเบาๆในลำคอ มันเหมือนเสียงคน แต่ก็ไม่ใช่ เขาหอบหายใจ ก้มมองพื้นข้างหน้า สิ่งที่เห็นก็คือรอยเท้าเลอะเลือด เท้ามนุษย์ แต่มีกรงเล็บแทนปลายนิ้ว พรานเดชสบถออกมาอย่างไม่เชื่อสายตา มึงไม่ใช่คนแน่ๆ จากในเงาไม้ เงาร่างสีดำค่อยๆปรากฏ มันยืนสองขา ตัวผอมสูงหัวโต ผิวสีคล้ำ ดำดังเงาไม้เน่า ดวงตาของมันแดงฉาน มันเพียงยืนมอง ไม่โจมตี แต่สายตาของมัน เหมือนกำลังมันรออะไรบางอย่าง และที่เบื้องหลังของมัน คือเงาร่างอีกสองตัว เดินเรียงกันออกมาช้าๆ รุ่งเช้าของวันใหม่ แสงแดดอ่อนๆสาดส่องผ่านไผ่หนาทึบ ใกล้ชายป่าดงมืด บริเวณที่เงียบสนิทไร้เสียงนกกา เจ้าโทน พรานสุขุมาผู้เก๋าเกมในป่าลึก กำลังนั่งแกะขนไก่ป่า อยู่ข้างกองไฟเล็กๆ ข้างตัวเขามีชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ วัย30ต้นๆ นั่งลับมีดพร้าอยู่ นั่นคือกระเสียง ลูกศิษย์ของโทน พรานหนุ่มผู้มีฝีมือ ยังไม่ถึงขั้นกับครู แต่มีใจกล้าไม่แพ้ใคร คืนนี้ ผีป่าหูสึกโต ไอเดชจากฝั่งไทย เพิ่นบ่ฮู้ดอกว่ามันเฮี้ยนส่ำใด เจ้าโทนพูดขึ้นเบาๆ สิบ่ไปซอยเลาจักหน่อยบ่ ขืนปล่อยไว้ เลาอาจจะเป็นศพก็ได้ กระเสียงเอ่ยถามขึ้น เจ้าโทนไม่ตอบในทันที เขาหยิบหินขึ้นมาโยนไปในกองไฟ เปลวไฟลุกพรึบ เสียงแตกเปียๆดังขึ้น แววตาของพรานโทนแข็งกร้าว ไป แต่ต้องเข้าไปก่อนฟ้าสาง ขืนซ่า เจ้าผีในป่าจะครอบครองทางเอาไว้ พวกเขาไม่รอช้า สองพรานลาวสะพายปืนยาว ผูกเครื่องรางที่ข้อมือ แล้วก็ผ้ายันผีเวิน ที่หมอผีคำล่าให้ไว้เมื่อปีก่อน สัญลักษณ์ที่เชื่อกันว่า ใช้กันผีดิบเวินได้ ระหว่างทางเข้าแนวป่าลึก พวกเขาต้องผ่านบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ที่เชื่อกันว่าเป็นทางผ่านของดวงวิญญาณป่า น้ำในบ่อใสปิง แต่ไม่มีใครกล้าตัก เพราะเชื่อว่ามันมองกลับ กูได้กินเลือด กระเสียงเอ่ยเบาๆแล้วก็หยุดก้าว ใกล้แล้ว มันเริ่มล่าเดชแล้ว เจ้าโทนพูดเสียงเรียบ เสียงหอบหายใจดัง เสียงฝีเท้ารัวเร็วแทรกพงหญ้า แล้วร่างของพรานเดชก็โผล่พรวดออกมา เสื้อผ้าเปื้อนเลือด ใบหน้าของเขาซีดเผือด พระผี พวกมันไม่ใช่คน ฮู้แล้ว เจ้าข้ามมาบ่ได้ไหว้ผีป่า เจ้าลบหลู่มัน พรานโทนจับแขนพรานเดชไว้แน่น หลังจากนั้นทั้งสามคน ก็หลบตัวในโพรงหินใกล้กับเนิน บรรยากาศรอบตัวเงียบผิดปกติ มีเพียงเสียงลมเย็นพัดลอดหญ้าไป คืนนี้พวกมันจะมาอีก แต่คราวนี้มันสิล่าเป็นพวก บ่ได้มาแค่ขู่เด้อ เจ้าโทนหยิบของในกระเป๋าออกมา มันคือกระดูกสุนัขดำ ที่ใช้ไล่วิญญาณป่าในพิธีโบราณ พร้อมกับขีดเส้นยันต์ ลงดินรอบกองไฟ ถ้าเจ้าบ่เชื่อ ของลี้ลับ เจ้าคงสิได้เรียนรู้คืนนี้แหละ ไอ้เดช ว่าผีป่ามันโหดกว่าหมูป่าหลายเท่านัก เมื่อพระอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า สีส้มแดงกลืนหายไปกับเส้นขอบป่า เหลือเพียงแสงจันทร์เสี้ยวเรืองรองอยู่เหนือยอดไม้ เสียงนก เสียงแมลงสงบลงจนผิดปกติ ความเย็นเยือกแทรกตัวเข้ามาโดยไม่มีสัญญาณ พรานเดช เจ้าโทน และก็กระเสียง นั่งล้อมวงอยู่ในกองไฟเล็กๆที่มียันล้อมเป็นวง พื้นดินรอบตัวถูกโรยด้วยเถ้ากระดูกสุนัขดำ และใบไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่พรานลาวเชื่อกันว่า ใช้ปิดทางของวิญญาณได้ เจ้าโทนกำลังพึมพำบทสวดโบราณ ด้วยเสียงที่ทุ้มต่ำ ขณะที่กระเสียงคอยหว่านขี้เถ้าเพิ่มเป็นระยะ ส่วนพรานเดชนั้น นั่งกำปืนแน่นจนเหงื่อซึมทั่วฝ่ามือ แม้ว่าเขาจะเป็นพรานที่เก่ง แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนสัตว์ป่าทั่วไปเลย จำไว้นะเดช เจ้าโทนเอ่ยขึ้นเบาๆอย่ายิงมัน ถ้ายังไม่เห็นเงาเต็มตัว มันจะลวงตาให้เจ้ายิงกันเอง เสียงหวีดหวิวแว่วมาแต่ไกล เหมือนเสียงของคนโหยหวนร้องไห้ ในความมืด สายลมเย็นจัดพัดวูบมา ไฟในกองแทบดับ ทันใดนั้น เงาดำๆก็เริ่มโผล่ออกมาจากพงไม้ เงาหนึ่ง สองสามแล้วก็สี่ พวกมันเดินตรงมาเรื่อยๆตาแดงเรืองแสงเหมือนกับถ่านไฟ ลำตัวผอมแห้งเหมือนกับตะกรุดไม้ แต่ขยับเร็วผิดธรรมชาติ พรานเดชเกือบยกปืนขึ้นยิง แต่เจ้าโทนตวาดเสียงต่ำ อย่า กระเสียงโยนหินมนตาใส่พวกมัน หินแตะพื้นแล้วก็แตกออก เป็นเสียงแหลมสูงเฉือนอากาศ พวกเงาดำหยุดชะงักทันที บางตัวสั่นเทิม บางตัวทรุดลงกับพื้นแล้วก็กรีดร้องออกมา เจ้าโทนไม่รอช้า รีบลุกขึ้นหยิบธูปศักดิ์สิทธิ์ ที่ทำจากไม้ขี้เหล็ก ผสมผงกระดูก เสียบลงพื้นดินรอบตัว ก่อเป็นตะข่ายที่มองไม่เห็น ครอบป้องกันพวกเขาไว้ คืนนี้เราต้องทน จนกว่าฟ้าจะสาง มันถึงจะถอยไป แต่ไม่ง่ายขนาดนั้น หนึ่งในเงาดำนั้นกลั้นใจพุ่งเข้าใส่วงยัน ไฟในกองสั่นไหว เถ้ากระดูกฟุ้งกระจาย พรานเดชลั่นไกปืนทันที เสียงปืนดังลั่นกลางป่า กระสุนทะลุเงานั้น แต่ร่างมันกลับไม่ล้ม มันพุ่งทะลุเข้ามาในวง ยันร้าวเป็นเส้นๆ เหมือนกระจกกำลังจะแตก เจ้าโทนกัดฟัน หยิบมีดปลายงอที่ลงอาคมเต็มตัว พุ่งเข้าแทงกลางอกเงาดำนั้น เสียงกรีดร้องแสบหูดังสนั่น จนต้นไม้ไหวสั่น ตัวอื่นเห็นดังนั้น ก็กรูเข้ามาพร้อมกันเป็นฝูง การต่อสู้กลางป่าเริ่มต้นขึ้นอย่างดุเดือด มีดอาคมฟันลงไป เสียงกรีดร้องสนั่นหวั่นไหว กระสุนปืนปะทะเงาดำ เสียงกำบนาดเสียงลมเผา พรานเดชกัดฟันสู้ เคียงข้างสองพรานลาวที่ยืนประจันหน้าอยู่ไม่ถอย ในวินาทีนั้นเอง กลางพงไม้มืดๆมีแสงเรืองสีขาวนวลจางๆลอยขึ้นมา ปรากฏร่างหญิงชราผมขาว นุ่งสิ้นทอลายลาวโบราณ กำลังยื่นมือมาเรียกเจ้าโทน เจ้าโทนเบิกตากว้าง ผีแม่ป่า ตัวจริงมาแล้ว หลังจากสู้กับเงาดำ จนยันลาว เจ้าโทนกับกระเสียงยืนปาดเหงื่อกลางวงไฟ พรานเดชกระชับปืนแน่น สีหน้าเคร่งเครียด แล้วเงาร่างหญิงชราก็ลอยออกมาจากพงไม้ นุ่งสิ้นโบราณ ผมขาวยาวถึงเอว ดวงตาขาวโพลน เธอยกมือเรียกทั้งสามเบาๆ พวกเจ้าเข้ามา เจ้าโทนยกมือห้ามเดชกับกระเสียงทันที บ่ได้ อย่าเดินตามเสียงมันเด็ดขาด เสียงกระซิบเย็นเยือกแว่วมาในอากาศ ล่อให้จิตใจหวั่นไหว แต่เจ้าโทนรีบหยิบหญ้าเวียน ที่พกติดตัวขึ้นมาขยี้ใส่จมูก ในกลุ่มตัวเอง กลิ่นหญ้าเหม็นเขียวรุนแรง จนรู้สึกสะอิดสะเอียนทันที ช่วยตัดมนต์สะกด ของผีแม่ป่าได้ มึงแน่จริงมึงมาเอง กระเสียงตะโกนลั่น ร่างผีแม่ป่าหยุดนิ่ง ดวงตากลวงโบนั้น เปลี่ยนจากเศร้าเป็นความโกรธทันที ร่างของเธอเริ่มหมุน เหมือนกับพายุหมุนกลางป่า ลมแรงพัดกระหน่ำ กองไฟแทบดับ ทั้งสามคนรีบก้มตัวต่ำ เจ้าโทนกัดฟันแน่น ควักมีดกุดปลายที่ลงอาคมไล่ผีขั้นสูงสุดออกมา แล้วพึมพำบทสวดเป็นภาษาโบราณ ผีบรรพชนเอ้ย ไผบุกลุกขอขมา ข้าไม่ได้ลบหลู่ เพียงขอผ่านทางเท่านั้น เสียงสวดของเจ้าโทนหนักแน่น ผีแม่ป่าชะงักกึก ก่อนที่พายุหมุนจะค่อยๆจางลง ของเส้น ของเส้น เอาเลือดแลกผ่าน เสียงแก่ๆกระซิบลอยมาในหู พรานเดชกับกระเสียงหันขวับไปหาเจ้าโทนทันที เจ้าโทนเม้มปากแน่น เขารู้ดีว่าต้องทำอะไร ต้องมีของแลก ถึงจะได้ผ่านดงคุสุมานี้ ได้อย่างปลอดภัย มันยอมให้ผ่าน แต่ต้องแลกด้วยอะไรบางอย่าง เจ้าโทนเอ่ยเสียงเครียด พรานทั้งสามเดินต่อเข้าดงลึก เส้นทางแปลกตา พุ่มไม้เปิดโล่งอย่างผิดธรรมชาติ แล้วพวกเขาก็เห็น หมู่บ้านเล็กๆกลางป่า ไม่มีใครรู้ว่ามันมีอยู่ตรงนี้ บ้านเรือนไม้ไผ่ยกพื้นเล็กๆ ปลูกเรียงรายเงียบเชียบ ไม่มีเสียงคน ไม่มีหมา ไม่มีเด็ก มีแต่เสาธงไม้ ปักอยู่กลางลาน ห้อยหัวกระดูกสัตว์อยู่เป็นพลวง หมู่บ้านอีหยังวะ พรานเดชกระซิบ ทันใดนั้นประตูบ้านหลังหนึ่งก็เปิดออก หญิงแก่หน้าตาซีดเซียวผมขาว นุ่งผ้าถุงเก่าๆเดินออกมา ตามมาด้วยชายหนุ่มสองคนเดินตามหลัง แต่ดวงตาขาวโพลน ไร้กับตาดำ เจ้าโทนหน้าเครียดขึ้นมาทันที ห้ามพูด ห้ามถาม ห้ามกินของมันเด็ดขาด เข้าใจบ่ พวกชาวบ้านประหลาดมาล้อมพรานทั้งสามเอาไว้ ยิ้มแปลกๆแล้วก็พยักหน้าเหมือนจะเชิญเข้าไปในบ้าน กระเสียงสะกิดพรานเดชเบาๆมีคนในนั้น มึงดูดีๆนั่นพรานเสือ พรานที่หายไปเมื่อปีก่อน พรานเดชหันขวับไปมอง ร่างผอมซีดของชายคนหนึ่ง ยืนอยู่ในเงาบ้านนั้น เขาคือพรานเสือ ที่หายตัวไปในป่าเมื่อปีที่แล้ว และตอนนี้เขากำลังยิ้ม และดวงตาของเขา มีแต่สีขาวล้วนๆเจ้าโทนกำปืนแน่น ร่างกระเสียงกับเดชก็เกรงสุดตัว หัวใจเต้นแรงไม่ต่างกัน พรานเสือ ที่เคยเป็นพรานฝีมือดีแห่งบุญทลิก ตอนนี้ยืนยิ้มแปลกๆตาขาวโพลน ไร้แววมนุษย์ พวกเขาไม่ใช่คนแล้ว เจ้าโทนกระซิบข้างหูสองเพื่อนพราน ชาวบ้านประหลาดหลายสิบคน ก้าวเข้ามาใกล้ๆช้าๆเหมือนกับหุ่นกระบอก ที่ถูกชักด้วยเส้นสายที่มองไม่เห็น มือแห้งเหี่ยว ยื่นข้าวเหนียว ปลาเผา และน้ำ ใส่กะลามาให้ กิน กินเสีย หญิงแก่เปล่งเสียงแหบพร่า เจ้าโทนรีบถอยหลัง ปัดของเส้นกระเด็นทันที มันเป็นกับดัก ถ้ากินเข้าไป พวกเราจะกลายเป็นพวกมัน ทันใดนั้นเอง พรานเสือกระโจนพุ่งเข้าหาเจ้าโทน ด้วยแรงเกินมนุษย์ พรานเดชเงื้อปืนยิงทันที ร่างของพรานเสือกระเด็นกระแทกข้างฝา แต่กลับลุกขึ้นมาช้าๆเลือดสีดำทะลักออกมาจากอก แต่ไม่ร้อง ไม่เจ็บ ไม่ยอมตาย เจ้าโทนตะโกนลั่น มันถูกผูกไว้กับสายดำ ต้องตัดวิญญาณมันให้ขาดเท่านั้น ทันทีที่พูดจบ เจ้าโทนควักมีดกุดปลายปลุกเสกขึ้นมา กระโจนเข้าแทงร่างพรานเสือกลางหน้าผาก เสียงกรีดร้องแหลมสูง ปานภูตผีดังลั่นป่า พรานเสือทรุดลงทันที ดวงตาขาวโพลนกลับกลายเป็นปกติ ก่อนที่ร่างจะค่อยๆ ละลายกลายเป็นขี้เถ้า ชาวบ้านประหลาดที่เหลือ ต่างพากันกรีดร้อง กอดหัวตัวเอง และหายวับไปกับตา เหมือนกับละลายหายไปในอากาศ หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านค่อยๆทรุดลงไปในพื้นดินตรงหน้า ของพวกพรานทั้งสาม เหลือเพียงลานโล่งว่างเปล่า เหมือนไม่เคยมีอะไรอยู่ตรงนี้มาก่อน ทั้งสามยืนหอบหายใจเหนื่อย พรานกระเซียงเอ่ยเสียงสั่น อ๋อคอยว่ากลับกันเถอะ ทางนี้มันมีแต่ของเฮี้ยนๆ แต่เจ้าโทนยังคงจ้องมองเข้าไปในป่าข้างหน้า ของแท้ ของสำคัญ ยังรออยู่ในดงลึกกว่านี้ พวกพรานพักกันที่ใต้ต้นงิ้วใหญ่ริมลำห้วย ตะเกียงเจ้าพายุจุดไว้พอให้เห็นหน้า แต่ไม่มีใครพูดถึงเหตุการณ์ในหมู่บ้านเมื่อครู่ ทุกอย่างมันอยู่เหนือเหตุผล เกินกว่าที่จะเอ่ยถึง คืนถัดมา ท่ามกลางเสียงแมลงร้อง ป่าทึบก็คล้ายจะหลับไหล แต่พวกเขาไม่หลับ ได้กินไหม กระเซียงถามเสียงแผ่ว ลมป่าหอบกลิ่นเหม็นเน่าบางอย่าง โชยมาเป็นระยะ กลิ่นเหมือนซากศพแช่น้ำ เจ้าโทนลุกขึ้นมาช้าๆ คว้ามีดขุดปลายขึ้นแนบอกเอ่ยเบาๆ อย่าพูด อย่ามอง อย่าเดินตามเงา แต่พรานเดชกลับเผลอหันไปมองเงาของตัวเอง แล้วต้องสะดุ้งเฮือก เงาของเขา มันยกปืนขึ้นเล็ง ทั้งที่ตัวจริงของเขายืนเฉย และทันใดนั้น เงานั้นก็เหนี่ยวไก กระสุนพุ่งเฉียดหน้าผากพรานกระเซียงอย่างหวุดหวิด บ้าเอ้ย เงามันยิง มันยิงจริงๆ พรานเดชร้องลั่น เจ้าโทนตะโกนสุดเสียง ปิดตาเร็ว อย่ามองเงา เงาของแต่ละคน เริ่มกระโดดโลดเต้นอย่างบ้าคลั่ง เหมือนถูกของลึกล้ำครอบงำมัน มันพยายามฆ่าเจ้าของตัวเอง เจ้าโทนหยิบผงลบเงาจากย่ามออกมา หยิบขึ้นโปรยรอบตัวพร้อมกับท่องมนต์เร็วรัวเป็นภาษาไทยหรือโบราณ ทันใดนั้น เงารอบตัวเขาก็กลับหยุดนิ่ง เหมือนมันถูกตรึงไว้กับพื้น ค่อยเคยเจอ ผีชนิดนี้ มันไม่หลอกให้เห็น แต่มาหลอกที่เงา ใครถูกเงาตัวเองฆ่า วิญญาณจะถูกลากเข้าไปในเงานั้นตลอดกาล เงาของพรานเดชยังดิ้นสะบัด พรานเดชตัวจริงยืนสั่นงันงก ใกล้เสียสติ กระเซียงรีบหยิบสายสิญจน์พันข้อมือ วิ่งเข้าโอบเดชไว้ พลางหลับตาแน่น เจ้าโทนสบโอกาสใช้ผงลบเงา โรยเป็นวงกว้างสุดแรง มนต์สุดท้ายเปล่งออกมาพร้อมเสียงกรีดร้องของผีเงา เงาทั้งหมดบนผืนป่าหายวับไป เหลือเพียงความเงียบงัน และกลิ่นควันธูป ที่ยังลอยอ้อยอิง พรานทั้งสามทรุดลงเหมือนหมดเรี่ยวหมดแรง พรานเดชยังคงหอบหายใจสั่นสะท้าน มันบอกกูว่า มันอยู่ถ้ำกลางต้นไม้ มันรออยู่ในนั้น มันจะเอาพวกเราทุกคน เจ้าโทนหันขวับมาทันที ดวงตาแข็งกร้าว ถึงเวลาสิ้นสุดแล้ว เราต้องไปที่ถ้ำนั้น ก่อนที่มันจะมากินคนทางฝั่งไทย ฟ้ามืดครึ้มลงตั้งแต่เช้า ลมเย็นเยียบพัดผ่าน ราวกับพญามัจจุราชหายใจรดต้นคอ เจ้าโทน พรานกระเสียงและเดช เดินฝ่าดงหนามและทางโคลนไปสู่ต้นไม้ใหญ่ ที่สูงตระหง่านเกินจริง มันไม่ได้เป็นแค่ต้นไม้ แต่มันเป็นทางเข้า ถ้ำในต้นไม้นั่น คือที่เก็บผีไว้ เจ้าโทนเอ่ยขึ้น ลำต้นกลวงดำทึบ กลิ่นสาบเลือดคละคลุ้ง ทั้งสามจุดธูปไหว้ผีป่า ขอขมา ก่อนที่จะก้าวเท้าเข้าไป ภายในกลวงเหมือนโพรงบาดาล เสียงกระซิบงึมงำ ดังอยู่ทุกทิศทาง ผู้บุกรุก ผู้บุกรุก เงาเคลื่อนตัวบนพื้นไม้เหมือนของมีชีวิต ไฟจากตะเกียงค่อยๆดับลงทีละดวง พรานกระเสียงเริ่มตะโกน มันมาอีกแล้วโว้ย เงาผี เจ้าโทนไม่หวั่น เขาหยิบขี้เถ้าของพรานเสือ ที่เขาเก็บไว้ใส่ห่อผ้าแน่น แล้วเปิดห่อโยนลงกลางพื้น พร้อมเปล่งเสียงปลุกวิญญาณ เสียงกรีดร้องปะทะลั่นโพรง ทันใดนั้นเอง เงาผีแตกกระเจิง ราวกับมีผู้ล่าใหญ่กว่ามันมาปรากฏตัว แสงสีแดงฉานวาบขึ้นกลางถ้ำ ลำแสงหนึ่งพุ่งเข้าตัวเจ้าโทน จนร่างเขาสั่นสะท้าน มันกำลังจะใช้ค่อยเป็นร่าง พวกเจ้าหนีออกไป แต่กระเสียงกับเดชไม่ยอม พวกเขาพุ่งเข้าช่วย ดึงตัวเจ้าโทนออกมาจากวงแสง แล้วก็โยนสายสิญจน์ที่ผูกจากหินพระธาตุพนม เข้ากลางวงไฟ เสียงระเบิดตูมดังสนั่น เหมือนต้นไม้ทั้งต้น จะถล่มลงมา แรงอัดปลิวพวกเขากระเด็นออกมานอกโพรง สลบเหมือดไปทั้งสามคน รุ่งเช้า แสงแดดลอดใบไม้ เข้ามาสัมผัสใบหน้าของพวกเขา ไม่มีเงาผี ไม่มีเสียงกระซิบ ไม่มีต้นไม้ใหญ่ตรงหน้าแล้ว มีแต่เสียงลมหายใจของทุกคน ยังมีชีวิตอยู่ รอดแล้ว เจ้าโทนค่อยๆลุกขึ้นยิ้มจางๆ อาจจะเป็นผี หรือพระ แต่มีใครบางคนช่วยพวกเฮาไว้แน่ๆ กะเสียงหัวเราะเสียงแห้ง ข้อยสิบ่กลับมาทางนี้อีกชั่วชีวิต พรานเดชตบบ่าเพื่อนพรานทั้งสอง ข้อยก็คือกัน แต่ถ้ามีคนมาอีก พวกเฮาต้องเล่าให้เขาฟัง เจ้าโทนพยักหน้า ก่อนหันไปมองป่าทึบข้างหลัง สายตาเขาหนักแน่น เขายังไม่ลืมว่า ที่นี่ มีอะไรซ่อนอยู่อีกมากกว่าที่ตาเห็น